เจอคลิปนี้ในครั้งแรก คำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันของคุณเสมอ ขอให้มีความสุข
ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ฤดูกาลแห่งรักนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพยากรณ์กันนะคะว่าแหม ปลายฝนต้นหนาว ช่วงที่กอดใครก็อุ่นอุ่นดีกว่ากอดผ้าห่มและหมอนข้างเพียงลำพังใช่ไหมเรามาดูกันไหมคะว่าฤดูกาลแห่งรักนี้ปลายฝนต้นหนาว คุณจะได้เริ่มต้นรักใหม่หรือเปล่าโอ้โหเอาแล้วสิเอาแล้วสิจะได้เริ่มต้นรักใหม่หรือเปล่าวันนี้หัวข้อเป็นหัวข้อแห่งความสุขค่ะเป็นแรนดอมของพลังงานบวกเนาะหวังว่าแรนดอมนี้จะส่งผลให้พลังงานนี้เกิดขึ้นกับคุณอย่างเป๊ะปังมีคู่และก็ชีวิตแบบว่าหายเหงาเสียทีนะก่อนอื่นค่ะ ฤดูกาลแห่งรักนี้นะคะคลิปแรนดอมนี้เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟประกอบไปด้วยสามราศีค่ะราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูยินดีต้อนรับชาวลัคนาเมษลัคนาสิงห์ลัคนาธนูเข้าสู่ช่วงเวลาฤดูกาลแห่งรักนี้นะคะปลายฝนต้นหนาวค่ะ รักนี้จะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นไหมขอดูพื้นดวงของคุณก่อนนะคะพื้นดวงหมายถึงพื้นดวงว่าดวงของคุณเนี่ยมีเกณฑ์พบเจอความรักหรือเปล่ามีดวงบอดไหมมีดวงปิดกั้นหรือเปล่านะคะ เฮ้ยใจเต้นตุบตุบตุ่มต่อมใช่ไหมเป็นตัวแทนหยิบให้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะว่า แหมดวงเปิดหรือเปล่าพัดสามใบแรกเป็นดวงพื้นดวงความรักของเราค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงความรักของคุณได้เปิด เปิดแบบเปิดรอรักแล้วแหละนะคะโอ้โห เปิดซะยิ่งกว่าเปิดนะคะพลังงานนี้บ่งบอกว่าดวงของคุณนะคะกำลังเปิดประตูหัวใจรอคนรักในอนาคตค่ะเอ๊ะรักเก่าหรือรักใหม่ปรารถนาเป็นรักใหม่เนาะอืม Temperance นะคะมีความสุขคุณพร้อมที่จะ แชร์ความสุขพร้อมที่จะแชร์ชีวิตพร้อมที่จะสละชีวิตโสดส่วนหนึ่งของคุณที่เกาะอยู่กับตัวมานานแล้วกลับไปสู่ในช่วงเขาเรียกว่ากลับไปสู่ไออุ่นแห่งรักอีกครั้งหนึ่งแสดงว่าดวงเปิดนะคะขอดูใบสุดท้ายนิดนึง โอ้โหเปิดอย่างชัดเจนแล้วมีพลังงานของการตั้งใจที่จะฉันต้องมีความรักให้ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์นะคะหรือว่าทูตสวรรค์หรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านของเทพแห่งความรักเชื่อว่าน่าจะมาในตำแหน่งนี้แล้วนะคะนั่นหมายความว่าอาจจะมีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอความรักมีพลังงานของการผูกสัมพันธ์กันเกิดขึ้นแล้วก็มีพลังงานของความรักที่เป็นเส้นของอนาคตด้วยนะคะแต่ว่ามันเหมือนความรักของคุณที่จะเข้ามาเนี่ยมันจะเกณฑ์ผ่านแล้วก็ผูกพันมากับดวงของการเจรจาการติดต่อการประสานงานซึ่งซึ่งมันมีงานเข้ามาเป็นส่วนส่วนสัมพันธ์นะอ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะว่า keyword เนี้ยอาจจะเป็นการเดินทางหรือว่าเป็นคน หรือการได้พูดคุยกับคนแปลกหน้าใช่หรือไม่เป็นคนแปลกหน้าใช่หรือไม่มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งเนาะที่เป็นคนแปลกหน้าและเขาอาจจะมันเหมือนกับว่ามาติดต่อติดต่อคุณในครั้งแรกเออหรือว่ามาพูดคุยกับคุณอะในครั้งแรกด้วยนะเออน่าจะเป็นคนใหม่แล้วล่ะนะคะที่อาจจะเคยหรือว่าถ้าไม่ครั้งแรกก็คือคุยกับคุณได้ครั้งสองครั้งประมาณนี้ไม่เกินนี้แล้วก็อาจจะไม่ได้มีความสนิทไม่ได้มีความเคยชินเป็นเหมือนกับว่าเออเราเคยคุยกับเขาอ๋อฉันเคยคุยกับเขานะในเรื่องของงานนะเขาก็ดูสุภาพดีอารมณ์ประมาณนี้มันเหมือนการได้เอ่อได้รู้จักผิวเผินหรือคุยกันแค่ครั้งสองครั้งนะเป็นคนหรือว่าเป็นคนใหม่ที่เข้าเกณฑ์นี้เลยมันคือมันเหมือนเราทั้งคู่เนี่ยยังไม่ได้รู้นิสัยใจคอกันสักเท่าไหร่แต่มันจะมีดวงงานเข้ามาเป็นเครื่องผูกมัดเข้ามาเชื่อมโยงนะเออเป็นพลังงาน infinity อาจจะมาได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือว่ามาแนะนำหรือว่ามาติดต่อประสานงานหรือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรืออาจจะเป็นลูกค้าพ่อค้าอะไรประมาณนี้นะคะแสดงว่าเป็นพลังงานเชื่อมโยงแล้วนะคุณมีเกณฑ์พบเจอความรักจริงๆเกณฑ์น่าจะเข้ามาได้อย่างชัดเจนนะคะขอดูหน่อยว่าขอดูเกณฑ์ราศีเขาหน่อยสิโอ้โหเป็นคนอยู่ในกลุ่มของราศีเมอ่าไม่ใช่เมษเป็นราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันเป็นคนนิ่งเงียบเป็นคนที่ที่จะมีเกณฑ์เข้ามามีอายุมากกว่าคุณปีสองปีอ่ามีอายุมากกว่าคุณสองปีขึ้นไปไม่ใช่คนอายุน้อยกว่านะแล้วก็ราศีที่อาจจะผูกสัมพันธ์เพราะว่าดวงของคุณเน่ะเป็นดวงกว้างการพยากรณ์เป็นภาพรวมและเขาคนนั้นอาจจะอยู่ในกลุ่มราศีมังกรราศีพฤษภราศีกันก็ยังคงยืนยันเป็นกลุ่มราศีนี้ไม่ยอมไปทิศทางไหนขอดูอีกใบนะคะเชื่อมโยงในความเป็นนักษัตรเออถึงถึงอุ้ยเป็นไพ่พลังงานบวกหมดเลยอ่ะเขาเดี๋ยวนะแล้วเขาก็เป็นคนที่มีความมีความเป็นเมถุนตุลกุมเข้ามาเกี่ยวพันด้วยแล้วก็มีดวงงานเข้ามาเกี่ยวพันคุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งในหกราศีนี้หรืออาจจะเข้ามาหาคุณถึงสองคนซึ่งอาจจะอยู่ในหกราศีนี้เนาะมังกรพฤษภกันแล้วก็เมถุนตุลกุมนะคะและในสามราศีนี้อาจจะมีเกณฑ์สมพงษ์สัมพันธ์ซึ่งถ้าเขาเข้ามาแล้วลองเช็คดูนะเขาอาจจะเป็นหรือถ้าคุณไม่รู้ราศีลองลองถามเขาเรื่องนักษัตรก็ได้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในนักษัตรขานเถาะนะแล้วก็ฉลูมะโรงมะแม่จออืมแต่ว่าพลังงานออกมาเนี่ยในทิศทางที่ตัวงานเป็นตัวเชื่อมการติดต่อเป็นตัวเชื่อมเนี่ยนะรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยมีอายุมากกว่าสองปีขึ้นไปนะคะไม่ใช่รักต่างวัยที่อายุน้อยนะเป็นรักต่างวัยที่อายุมากมีความเป็นผู้นำสูงมีคนนับหน้าถือตาเป็นคนมีบารมีอาจจะมีเมตตาที่ดีหรือหน้าที่การงานที่ดีมีลูกน้องมีลูกจ้างนะคะและรวมถึงเขาเป็นคนที่ อ่าเขาเรียกว่า เอ่อผ้าคีริ้วห่อทองได้ไหมอ่าเป็นคนที่ มีมุมมองความคิดโตเกินตัว อ่าเป็นคนอ่าชอบ ไม่ชอบ ไม่ชอบแสงสีเสียง ชอบอ่าชอบเสพอยู่ในกับธรรมชาติเออชอบชอบไปเที่ยวแม่น้ำลำธารชอบอยู่กับธรรมชาติ ชอบไป เอ่อชอบไปถือศีล เป็นคนอนุรักษ์นิยมเป็นคนหัวโบราณหัวเก่าด้วยนะคะหรือว่าถ้าคุณเจอในช่วงของวัยรุ่นเนี่ยเขาและเธอคนนั้นที่จะเข้ามาเป็นฤดูกาลแห่งรักของคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่สมถะหรือว่าเป็นคนที่แต่งตัวเรียบง่ายสบายๆไม่วิ่งตามแฟชั่น เป็นคนที่ชอบใช้ของเดิมๆถ้าชอบแล้วจะใช้อยู่แบบนั้นยี่ห้อเดิมๆอะไรแบบนั้นนะคะ Page of Coins เนี่ยเป็นคนที่มีความคิดด้านการเงินที่ดีมีชื่อเสียงมีบารมีมีด้านการเงินที่ดีและก็เป็นเป็นคนที่มีความก้าวหน้าในกระแสของการงานที่ดีด้วยการเงินก็กระแสดีการงานก็ดีและก็เป็นคนที่มักจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างถือว่าเป็นคนน่ารักค่ะนะคะเพียงแต่ว่าเขาก็มีความสมถะมีความชอบอะไรที่เดิมๆแต่สิ่งหนึ่งที่คุณสัมผัสได้เลยเขาไม่เจ้าชู้ชีวิตเขาชอบอยู่นิ่งๆนะคะแล้วก็หาเงินหาทองหางานเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เรียบง่ายแต่ว่ามีทรัพย์นะจ๊ะหนูเออดีมากๆเลยนะคะ มีตัวเลขเชื่อมโยงไหมไม่ขึ้นนั่นแสดงว่าให้คุณโฟกัสที่ราศีกับนักษัตรได้เลยเป็นพลังงานบวกหมดเลยขอดูหน่อยนะคะว่าเกณฑ์ดวงงานยังชัดเจนอยู่ใช่ไหม โอ้โหเกณฑ์ดวงงานแบบแบบกระทันหันด้วยเป็นการติดต่อพูดคุยกันแบบกระทันหันแบบ เออมันมันไม่จำเป็นเขาไม่จำเป็นต้องคุยกับเราหรอกแต่อยู่ดีๆคนที่ต้องคุยกับเขาไม่ว่างเงี้ยคุณต้องเข้าไปแทนที่หรือคุณต้องเข้ามาคุยกับเขากระทันหันคือคุณไม่ได้มีเกณฑ์ว่าจะต้องดิวกับเขาโดยตรงอ่ะแต่ว่าอยู่ดีๆต้องมาคุยกันแบบมาคุยกันแบบ บอกไม่ถูกว่ามันมันมีโชคชะตามันผูกให้คุณต้องมาคุยกับเขาอ่ะอาจจะอยู่กันคนละสายงานแต่ว่าจำเป็นต้องมาคุยหรือช่วยเหลือช่วยเหลือกันแบบเนี้ยนะคะมันก็จะเข้าเกณฑ์นี้ด้วยนะถือว่าไพ่ออกมาดีนะ เจอกันแบบตลกอ่ะเจอกันแบบงงๆเจอกันแบบแทนที่คนอื่นเพื่อมาพูดคุยงานแทนก็ได้หรือไปไปพบลูกค้าด่วนกระทันหันทั้งๆที่มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณเพื่อนป่วยเพื่อนท้องเสียแล้วคุณต้องไปแทนแล้วคุณก็ไปเจอเขาคือมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นหรือว่าเขาด่วนมาติดต่อสำนักงานของคุณเนี่ยแล้วดันมาเจอคุณน่ะด้วยทั้งๆที่ เอ่อเขาอาจจะคุยกับเจ้านายแต่พอดีเจ้านายไม่อยู่คือมันมีความบังเอิญแบบกระทันหันแบบคาดไม่ถึงเกิดขึ้นถือว่าฟ้าฟาดนะฟ้าฟาดให้คู่นี้ได้มาเจอกันทั้งๆที่ไม่ควรเจอหรืออย่างคุณคิดดูสิคุณอยู่เมืองไทยแฟนของคุณไปอยู่ต่างชาติอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเขามาทำงานที่เมืองไทยอย่างเงี้ยแล้วได้มาเจอคุณอย่างเงี้ยมันก็คือเขามามาด้วยงานไงแล้วก็มาเจอคุณเกณฑ์นี้ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นด้วยนะคะถือว่าฤดูกาลแห่งรักนี้คุณไม่เหงาแล้วปลายฝนต้นหนาวมีคนให้กอดกอดเขากอดเรากอดกันไปกอดกันมาอบอุ่นซะเหลือเกิ นนะจ๊ะอ่ะไปดูพลังงานไพ่ชุดต่อไปค่ะขอเปลี่ยนพลังงานไพ่หน่อยนะคะ การเจอกันนะคะใครรักใครก่อนอ้าวดูตัวคุณก่อนดีกว่าไหมคะดูพลังงานของคุณก่อนใจคุณเปิดอยู่แล้วนะคะพลังงานของคุณคือคุณไม่รู้คุณไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะคุณยังไม่คุณคุณเจอปุ๊บคุณยังไม่ได้คิดอะไรมากมายนะคะอ่ะแล้วเขาล่ะแล้วเขาล่ะใบนี้เป็นของเขาอ้าวเขาก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากมายแต่มันเหมือนกับว่าอะไรอะไรจะขยายความ Temperance มันมีไพ่แบบนี้ในตำแหน่งพื้นดวงของคุณคือใบนี้ค่ะ ใบเดียวกันค่ะ อ่าใบเดียวกันนั่นหมายความว่า ต่างคนต่างได้ใช้เวลาคุยกันสักระยะหนึ่งคือครั้งแรกก็บอกแล้วว่าอาจจะเจอกันครั้งแรกหรือว่าคุยกันครั้งสองครั้งแต่ผิวเผินจำได้ไหมที่พูดตั้งแต่ใบนี้มันผิวเผินมากๆนะคะแล้วพอคุณก็ยังไม่ได้คิดอะไรเขาก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ว่ามันมีการเชื่อมโยงมันมีการถ่ายเทความรู้สึกมันมีการช่วยเหลือมันมีการแนะนำมันมีการติดต่อมันมีการช่วยช่วยทำงานหรืออะไรก็ตาม มันเลยกลายเป็นความยิ้มแย้มแจ่มใสที่เราคุยกันได้เรื่อยๆและเขาก็รู้สึกดีกับคุณเพราะคุณมีมุมมองของของ คือคุยกับเขาได้รู้เรื่องแล้วก็มีมุมมองไปในทิศทางที่ดีมีมุมมองของวิสัยทัศน์ในการทำงานการใช้ชีวิตหรือการช่วยเขาแก้ปัญหาหรือการแนะนำเขาดีมากๆเขารู้สึกว่าโอ้ดีจังเลยไพ่ใบนี้ในขณะเดียวกันคุณก็ดันเป็นคนที่ตรงไปตรงมาแล้วเขาชอบเขาไม่ชอบเยินเยอะเพราะเขาเป็นไพ่ไฮโรแฟนต์เนี่ย เขาเป็นคนที่นิ่งๆใช่ไหมเขาเขาไม่ชอบคนเยินเยอะไม่ชอบคนที่ ผิดไม่รับผิด ช่วยก็ต้องช่วยเต็มที่นี่แล้วคุณเป็นคนแบบนี้คือตรงไปตรงมาพูดตรงใจเขาไม่ดีคุณก็ว่าเขาบอกว่าตรงนี้ทำไม่ได้นะคะตรงนี้ทำไม่ได้คือเป็นคนพูดตรงๆสื่อสารการทำงานแบบชัดเจนกระชับฉับไวเขาพอใจมาก ควีนเหรียญเนี่ยคือเป็นพลังงานที่บอกว่า ทำอะไรตรงไปตรงมานะนึกถึงความถูกต้องนึกถึงผลประโยชน์ด้วยเออทีนี้มันขึ้นอยู่ใครเป็นผลประโยชน์ของใครแต่ว่าเป็นคนชัดเจน เวลาจะทำสัญญาอะไรก็มีความดุดุดันมีความชัดเจนมีความกระชับเนี่ยถือว่าดีเขาชอบเขาชอบเลยเขาชอบความเป็นตัวของตัวเองแบบนี้เขาชอบเป็นเขาชอบสายที่ทำงานแบบนี้ชัดเจนแบบนี้ตรงไปตรงมาอันนี้เขาชอบอ่ะเราไปดูซิแล้วคุณจะประทับใจเขาด้วยเรื่องอะไร คุณเหรอคุณประทับใจตรงความเรียบง่ายของเขา มันมีเสน่ห์ตรงที่เขาบางทีก็อยู่นิ่งๆอ่ะแล้วคุณพยายามค้นหา แล้วเหมือนกับว่าบางทีนิ่งเงียบจนคุณต้องแบบว่าเอ้ยคุณต้องการอะไรคือคุณก็เลยดันชัดเจนไปเลยฉันยื่นข้อเสนอให้คุณแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่คุณเลือกมาหนึ่งข้อข้อดีข้อเสียของแต่ละข้อคืออะไรคือเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยน่าค้นหามันเป็นเสน่ห์ของเขาอย่างหนึ่งคุณเป็นฝ่ายอยากค้นหาเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่อ่านใจไม่ออกซึ่งคุณอ่านคนออกมาโดยตลอดแต่กับเขาคนนี้คุณอ่านใจไม่ได้ Two of Wands นี่ไพ่ตำแหน่งพื้นดวงคุณขึ้นมาอีกแล้วค่ะตำแหน่งเดียวกันไพ่พื้นดวงขึ้นมาสองใบแล้วนะคะ นั่นโหตรงเป๊ะปังหรือเปล่าจะเป็นเขาคนนี้หรือเปล่าคะแล้วพลังงานของคุณคือคุณอยากคุยกับเขาต่อเนื่องคุณรู้สึกว่าคุยกับเขาแล้วมันเหมือนเปิดโลกทัศน์คุยกับเขาแล้วเหมือนกับว่าเออได้พูดคุยกันดีแต่ว่าการคุยของเขาครั้งนี้มันอาจจะมีจุดเปลี่ยนใหญ่ก็ได้นะเพราะว่าถ้าคุณคุยกับเขาเป็นชาวต่างชาติเขากลับประเทศมันก็จะมีความคิดถึงความห่างไกลยังคงสื่อสารต่อให้จบงานก็ยังสื่อสารกันอยู่อ่ามันจะเป็นอารมณ์แบบนี้ด้วยนะคะได้ช่วยเหลือเขาได้พูดคุยคือการติดต่อสื่อสารคุณจะต่อเนื่องแม้จะสิ้นสุดงานก็จะมีการพูดคุยกันไปเรื่อยๆคุณนะตัวคุณเป็นฝ่ายที่ต้องการแบบนั้น ไพ่ในตำแหน่งนี้นะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่ พูดตรงๆด้วยบางทีนะพอคุยกันไปสักคุณอาจจะบอกว่าเออเราคุยกันได้ดีเนาะเรา เรา พูดคุยกันแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่าไม่ค่อยคือคุณ คุณไม่เคยเจอใครที่พูดตรงเขาพูดตรงกับคุณคุณก็พูดตรงมันก็เลยชัดเจนไงบางทีคุณบอกตอนนี้ยุ่งอยู่นะไม่สะดวกคุยนะเขาเข้าใจว่าคุณมีงานเขาไม่โกรธไม่งอนเวลาที่คุณโทรไปหาเขาเขาบอกเออตอนนี้ไม่สะดวกคุยคุณก็ดันเข้าใจอีก เออการใช้คำพูดที่ชัดเจนแบบนี้ต่างคนต่างเข้าใจกันไม่เยินเยอะคู่นี้ก็เลยกลายเป็นเสน่ห์ของกันและกันแบบแปลกประหลาดเออมันถึงได้เป็น Tower ไงเออแปลกดีทำให้คนที่มีลักษณะนิสัยคล้ายกันมาเจอกันนะคะ ความรักจะพัฒนาไปในทิศทางไหนอะเราไปดูต่อนะความรักจะพัฒนาไปในทิศทางไหนอย่าปิดกั้นกับความชาวต่างชาตินะคะ มันเหมือนกับว่าก็เรียนรู้กันไปค่ะยังไม่มีใครไว้ใจใครซึ่งกันและกันค่ะมีการพูดคุยเอ่อพอพูดคุยถึงความรู้สึกเนี่ยยังไม่มีใครไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะต่างคนต่างมีความแบบว่าอยากอยากรู้นิสัยอ่าอยากรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของแต่ละคนมีแฟนไหมไม่มีแฟนไหมก็จะมีการสอบสัมภาษณ์ซึ่งกันและกันเกิดขึ้นยังเป็นพลังงานที่สับสนอยู่นะคะ แต่ว่าพอคุยกันไปสักพักเนี่ยมันมีความความเข้าใจมันมีความเหมือนกันมันเหมือนเพื่อนมันเฮไหนเฮกันถึงแม้อายุมากกว่าสองปีขึ้นไปแต่ก็รู้สึกว่าคุยกันได้เหมือนเพื่อนคนหนึ่งยิ่งคุยยิ่งสนุกยิ่งคุยยิ่งเข้าใจพูดตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมค้อมนี่คือความสุขที่คุณทั้งคู่เสพแล้วมันรู้สึกว่าใจมันตรงกันนะคะไพ่พลังงานต่อมาและก็อาจจะมีเกณฑ์พัฒนาต่อยอดนะคะมีเกณฑ์เดินทางไปหากันมีเกณฑ์กระชับพื้นที่มีเกณฑ์ติดต่อพูดคุยกันอย่างชัดเจนมากขึ้น ไพ่ใบนี้นะคะในตำแหน่งของ เอ่อ ดาบหนึ่งนะคะโอ้ต่างคนต่าง ต่างจะมีอุปสรรคเรื่องการเดินทางแสดงว่าไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ชิดที่จะแบบว่าเดินทางมาได้ง่ายๆหรือมีเวลาว่างแบบเสมอนะคะมีความคิดถึงกันมีการนัดกันคุณเป็นฝ่ายไปหาเขาเขาเป็นฝ่ายมาหาคุณมีเกณฑ์เกิดขึ้นแบบนี้อาจจะเป็นรักทางไกลอาจจะเป็นรักที่อยู่คนละจังหวัดหรือว่ามันมีเกณฑ์ที่จะต้องนัดแนะเวลาการโคจรมามากกว่าแต่ทั้งคู่พร้อมใจกันที่จะเป็นฝ่ายอีกฝ่ายไปหาก็ได้ต่อให้เป็นหญิงไปหาชายก็ได้ต่อเป็นชายมาหาหญิงก็ได้ค่อนข้างมีมีมีความตรงไปตรงมาค่อนข้างมองความรักว่า เราเท่าเทียมกัน ถ้าคิดถึงฉันก็ไปหาคุณ มันไม่ได้เสียจริตว่าฉันต้องเป็นหญิงเลย หรือถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณอยากจะมาหาด้วยความคิดถึง มันก็ได้ทำเราเราเปิดเผยความรู้สึกตรงไปตรงมาเลย ชัดเจนแบบนี้มันทำให้ความรักของเราเนี่ยมันต่อยอดได้ง่ายขึ้น และมันไม่ต้องมาตั้งปิดบังอำพราง คุณโสด คุณไม่มีใคร คุณบอกตรงๆ คุณคุยกับใครอยู่ คุณอยากคุยกับฉันด้วย คุณบอกไปได้เลย มันจะได้ชัดเจน เราจะได้ปฏิเสธ เราจะได้ไม่ต้องมาหลอกลวงกัน นี่คือความชัดเจนของคู่นี้มีความรักที่เป็นแบบผู้ใหญ่มากๆนะคะ อ่ะ เราไปดูต่อนะคะว่าเขาโสดหรือเปล่า เออ ในเมื่ออยากสงสัยได้ตั้งแต่ตำแหน่งนี้เขาโสดหรือเปล่า ไพ่พลังงานนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ เอ่อ มีเสน่ห์ดึงดูดคนเข้ามาสนใจเขา แต่ตัวเขาเนี่ยจะโฟกัสที่การหาทำงานหางานหาเงินมากกว่า เขาทุกคนเนี่ยปลื้มในความสามารถของเขา ทุกคนอยากเข้าหาเขา เพราะว่า เข้าหาเขาแล้วมันดีอ่ะ หมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ เก่งอ่ะ คนก็อยากเข้าหาคนเก่งเป็นเรื่องปกติ แต่ตัวเขาก็จะโฟกัสที่เรื่องงานกับเรื่องเงิน The Fool โสดค่ะ โสดมากๆ แล้วโสดก็ไม่รู้ว่าจะมีความรักเมื่อไหร่ด้วย แล้วไม่ได้กะเกณฑ์ตัวเองด้วย แต่ก็เหมือน เอ่อ ฟ้าฟาดเนาะ ฟ้าขึ้นคลื่นเนาะ เออ พายุหมุนหมุนคนมาเจอกันนะคะ ก็เลยแบบกลายเป็นความรักเขาโสดค่ะ มาดูพลังงานของคุณมั่ง ตัวคุณเหรอคะ มีความรักที่ผิดหวังมา แล้วก็อยู่ในความทรงจำที่ไม่ดี ก็เลยค่อนข้างทิ้งความรู้สึกยังไม่ค่อยโฟกัสเรื่องของความรักเท่าไหร่ แต่ก็แพ้ใจตรงที่เขาเนี่ย ดันเป็นสองถ้วยในเวลานี้ก็คือเป็นความรู้สึกที่ดีก็คือปิดกั้นมาละ แล้วตอนนี้เปิดใจนะคะ คุณก็พร้อมคุยกับเขา น่าจะเป็นพลังงานคุยกันทั้งคู่นะคะ อืม คุณไม่คิดที่จะชอบเขาด้วยซ้ำ แต่ต่อมาดันชอบด้วย เออ ไพ่แบบนี้คืออะไรนะคะ แปดดาบค่ะ นั่นเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่า เอ่อ ไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต เราจะทำปัจจุบันให้ดี เราจะรักกันให้ให้ปัจจุบันมันดีที่สุดอะค่ะ แล้วอนาคตมันจะดีไซน์ออกมาแบบไหน แบบความรักของเราจะออกแบบไหนก็ว่ากันไป เพราะเราก็ชัดเจนกันมาตั้งแต่ต้นนะคะ ไพ่พลังงานต่อมาค่ะ บทสรุปความรักค่ะ คุณมั่นใจว่าครั้งนี้จะเป็นความสุขครั้งหนึ่งที่คุณจะยิ้มได้ แล้วก็มีความสุขกับความรักที่คุณได้เลือก เลือกที่จะเปิด เลือกที่จะเป็นตัวตน เลือกที่จะแสดงออกถึงความความเป็นนิสัยใจคอ เขาก็ไม่ปกปิด คุณก็ไม่ปกปิด เรามีความรักที่เป็นผู้ใหญ่อย่างชัดเจน พูดกันอย่าง อย่าง อย่างมีเหตุมีผลแบบนี้ คุณมีความสุข คุณกลับรู้สึกมีความสุขมากกว่า มีรักในวัยตะมุตะมิหรือวัยใสๆด้วยซ้ำไป ก็ถือว่าเป็นการพบเจอความรักนะคะ ถ้าถามว่าในหัวข้อนี้ฤดูกาลแห่งรักนี้ มันเกิดการผันเปลี่ยนของวัฏจักรความรักคุณแล้วค่ะ ปลายฝนต้นหนาวนี้คุณจะได้เริ่มต้นกับความรักหรือไม่ได้เริ่มค่ะ และความรักที่นี้เป็นความรักที่ดีไหมเป็นความรักที่ครั้งแรกพบสบตาอาจจะไม่ถูกอกถูกใจ แต่พอคุยกันไปเรื่อยๆด้วยความความเกี่ยวเนื่องของภาระหน้าที่หรือเรื่องใดๆก็ตาม มันทำให้เรารู้สึกว่าเราทั้งคู่เนี่ย คอเดียวกัน ชอบอะไรเหมือนกัน นิสัยคล้ายกัน ตรงไปตรงมาเหมือนกัน จึงกลายเป็นความรักที่ถูกพัฒนา แต่คุณน่ะ ก็มองว่าอยากคบกันยาวๆแหละ แต่เลือกที่จะทำวันนี้ให้ดีที่สุด จะรับไม่ก็ แล้วทั้งคู่อ่ะไม่คาดหวังว่าอนาคตจะต้องเป็นยังไง แต่ขอให้เราตอนเนี้ยมีความสุขที่สุด แล้วให้ แล้วถ้ามันสุขมากๆ มันก็คงพัฒนาไปเอง มีความคิดจูนตรงกันในรูปแบบนี้ด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่ดี ใครได้ ได้เจอแล้ว ใครได้พลังงานนี้สมทบเข้าไปอีก แล้วรู้สึกว่ามันใช่ หรือว่าคน หรือว่าคุณกำลังจะเจอในอนาคต สามารถที่จะสนับสนุนเป็นพลังงานให้กับ ช่องได้นะคะ ถ้าพลังงานนี้ตรงจูนจิตกับคุณเนาะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณนะคะ ที่ทาง YouTube จัดทำขึ้น คนทั่วโลกค่ะ กดปุ่มนี้ได้เป็นกำลังใจให้ random นี้โดยตรง หรืออยากเป็นกำลังใจให้อาจารย์โดยตรง แบ่งปันนะคะ ก็สามารถดูในคำอธิบายของคลิปนี้ในรายละเอียดข้างล่าง จะมีการ เอ่อ เขาเรียกว่าการ เหมือนกับว่าสนับสนุนหัวใจอาจารย์นะคะ ก็ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ หรือง่ายๆเลยค่ะ แค่คุณกดปุ่มแชร์ก็ถือว่าเป็นการ เป็นมิตรไมตรีจิตที่มอบให้กับ กับผู้ทำนายเป็นที่สุดถึงที่สุดแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะมาในกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณ หรือว่าจะดูในรายละเอียดเพื่อแบ่งปันกำลังใจให้อาจารย์ หรือแม้ว่าคุณอยากจะแชร์ออกไป ขอให้ผู้ที่ทำแบบนี้ทุกๆท่านรวมถึงผู้ที่มาชมด้วย ผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าเนาะ ฤดูนี้นะคะ ฤดูแห่งรักนี้ขอให้คุณสมหวังนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ